สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยกับคุณครูมดค่ะ กับห้องเรียนอนุบาล2วันนี้นะคะ คุณครูมดจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขไทย 1 ถึง 20 ค่ะ เด็กๆที่น่ารักจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลข และก็เทคนิคในการเขียนเลขไทยนะคะ เด็กๆที่น่ารัก พร้อมที่จะเรียนรู้กับคุณครูหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปนับเลขกันเลยค่ะ เลขไทย วันนี้คุณครูมดจะพาเด็กๆมานับเลขนะคะ เด็กๆนับเลขให้ดังๆเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆรู้จักเลขไทยแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆรู้จักเลขไทยแล้ว เดี๋ยววันนี้คุณครูมด มีเทคนิคในการเขียนเลขไทยให้สวยงามมาฝากนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
เลข 1 ไทย เลข 2 ไทย เลข 3 ไทย เลข 4 ไทย เลข 5 ไทย เลข 6 ไทย เลข 7 ไทย เลข 8 ไทย เลข 9 ไทย เลข 10 ไทย
แล้วจ้า มาพบกับคุณครูมดอีกเช่นเคยกับห้องเรียนภาษาไทย วันนี้คุณครูมดจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับการผสมคำและการอ่านออกเสียงง่ายๆนะคะ เด็กๆที่น่ารักอนุบาล2ของคุณครูมดพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆอ่านตามคุณครูมดนะคะ ถ้าพร้อมแล้วอ่านตามเลยค่ะ กอ อะ กะ ออกเสียงว่า กะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ตอ อา ตา ตา อ อี อี ออกเสียงค่ะ อี จอ อี จี จี บอ อุ บุ ออกเสียงค่ะ บุ ปอ อู ปู ปู และคำสุดท้ายนะคะ ดอ อือ ดือ ออกเสียงค่ะ ดื้อ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆสามารถอ่านออกเสียงคำง่ายๆได้แล้ว แล้ววันนี้คุณครูมดก็มีใบงานโยงเส้นจับคู่คำที่ออกเสียงเหมือนกัน ไหนเด็กๆลองมาทดลองทำพร้อมกับคุณครูมดนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ เด็กๆดูนะคะ คำแรกคำว่ากออะกะ เด็กๆดูซิว่ากออะกะคำที่ออกเสียงเหมือนกันอยู่ไหนเอ่ย นั่นไงคะใช่แล้ว เด็กๆก็โยงเส้นมาเลยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปคำว่า ตอ อา ตา คำไหนที่ออกเสียงเหมือนกันอีกคะเด็กๆคำนี้ใช่ไหมคะเก่งมากค่ะโยงเส้นมาเลยค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยแล้วที่เหลือเด็กๆลองฝึกโยงเส้นเองนะคะดูซิว่าคำไหนเหมือนกันออกเสียงเหมือนกันนะคะ แล้วเด็กๆที่น่ารักอย่าลืมนำใบงานการบ้านแบบฝึกหัดมาส่งคุณครูนะคะเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเด็กๆบ๊ายบาย